สวัสดีครับ มาพบกับผมสหายอินทรชิต วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่ผมเข้ามาเยี่ยมชมโครงการนะครับ หลังจากที่ผมได้ไปทำงานที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ หลังจากปฏิบัติภารกิจเสร็จสิ้นนะครับ ก็ได้เดินทางกลับขึ้นมาดูแลควบคุมงานที่ไร่อินทรชิต 3 โครงการขุนเขาล้อมทะเลดั้งเดิมนะครับ หลังจากที่ผมปฏิบัติภารกิจราชการใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เสร็จสิ้นผมก็ได้เดินทางขึ้นมาครับ แล้วก็เป็นวันเวลาเดียวกับที่ผมจะต้องไปเลือกตั้งไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง เลือกคนดีเข้ามาเป็นตัวแทนของเรานะครับ เราก็ต้องเลือกคนที่คิดว่าเข้ามาบริหารได้ แล้วก็เป็นคนที่มีไฟในการบริหารประเทศชาตินะครับ ก่อนที่ผมจะเดินทางลงไปปฏิบัติภารกิจราชการใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีคุณลุงท่านหนึ่งครับ ได้โทรมาหาผมบอกว่าสนใจที่ดินของไร่อินทรชิต3โครงการขุนเขาล้อมทะเล และคุณลุงก็ได้เดินทางมาที่ไร่นะครับพร้อมกับครอบครัว พอคุณลุงและครอบครัวมาถึงที่ไร่นะครับ ผมก็ได้พาคุณลุงเนี่ยเดินสำรวจพื้นที่ในแต่ละแปลง แล้วก็ให้ดูผังให้ดู layout ทุก ๆ อย่างครับ คุณลุงก็ดูแล้วก็ชอบนะครับ คุณลุงจึงได้พูดคุยเรื่องการวางเงินมัดจำนะครับ การทำสัญญาจะซื้อจะขาย ผมก็ได้บอกกับคุณลุงไปว่า ผมขออนุญาตลงไปปฏิบัติภารกิจราชการใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นเวลา 2 อาทิตย์ พอผมปฏิบัติงานเสร็จสิ้นเนี่ยผมก็จะขึ้นมาแล้วก็ค่อยมานัดวันทำสัญญา วางเงินทำสัญญาจะซื้อจะขาย คุณลุงก็ตอบโอเคเลยพอผมไปทำงานเสร็จสิ้นปุ๊บ ครบกำหนดที่วันที่ผมจะต้องเดินทางกลับ คุณลุงโทรหาผมแต่เช้าเลยครับ ก็คือเมื่อวันซืนโทรมาบอกว่าคุณนุยตอนนี้คุณลุงเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครแล้วนะ ผมก็ตกใจครับ บอกว่าคุณลุงครับ ผมเพิ่งเดินทางออกจากจังหวัดยะลา ตอนเช้านี่เองกว่าจะถึงก็คงจะเป็นวันพรุ่งนี้ดีกว่า ถึงจะสะดวก คุณลุงก็บอกว่าไม่เป็นไร คุณลุงว่างนะครับ คุณลุงต้องการมาเที่ยวแล้วก็มาชมพื้นที่รอบๆด้วย ผมก็เลยบอกโอเคครับ ถ้าคุณลุงมาที่ไร่เนี่ย ผมก็จะได้ให้ทีมงานไปเปิดรีสอร์ทของลุงเสน่ห์บ้านทุ่งเอาไว้ให้นะครับ คุณลุงก็ตอบตกลงนะครับ ก็มาพักที่รีสอร์ทของลุงเสน่ห์นะครับ ผมก็ได้ให้คนงานไปเปิดเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็เดินทางขึ้นมาเลือกตั้ง แต่ก่อนที่ผมจะขับรถเดินทางออกมาจาก 3 จังหวัดเนี่ย ผมก็ได้โพสต์คำสั้น ๆนะครับ ใน TikTok เอาไว้นะครับ แต่ตัวหนังสือของผมน่ะดันใช้สีส้มนะครับ แบบเสื้อสีส้มเสื้อของผมอย่างเงี้ยครับ หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามากดถูกใจเนี่ย 3-4 แสนคนเลย ซึ่งผมเองก็ตกใจมากนะครับว่าทำไมคำพูดของเราสั้นๆเนี่ยกลับมีคนสนใจมากขนาดนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้คิดอะไร ก็ได้เดินทางมาเลือกตั้งมาลงคะแนนต่อไปนะครับ ไม่ต้องถามนะครับว่าผมเลือกพรรคไหนนะครับ เพราะสีเสื้อก็บอกอยู่นะครับ ผมก็ต้องบอกตรงๆครับว่าผมเป็นข้าราชการตำรวจนะครับ ก็ต้องขอยืนอยู่ตรงกลางนะครับ แต่ตรงกลางในที่นี้ขออยู่ในตรงกลางใจของประชาชนส่วนใหญ่นะครับ ประมาณนั้น หลังจากที่ผมเดินทางมาเลือกตั้งเสร็จ แล้วก็ได้โทรหาคุณลุงนะครับ คุณลุงก็ไม่รับสายผมอีกเลยนะครับไม่รับสายอีกเลย ผมก็พยายามโทรติดต่อแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้กังวลว่าคุณลุงจะไม่ซื้อเลยหรอก เพราะทางทีมงานเนี่ยได้แจ้งผมว่าคุณลุงกับครอบครัวเนี่ยได้เดินทางมาถึงที่ไร่แล้วนะครับ พร้อมกับเงินสดและเอกสารเตรียมที่จะมาวางมัดจำทำสัญญาจัดซื้อจะขายกันนะครับ แล้วคุณลุงก็บอกว่าจะขอออกไปขับรถดู รอบๆอีกสักหน่อยไปหาอะไรกิน หลังจากนั้นประมาณ 2-3 ชั่วโมงผมก็มาถึงไร่นะผมก็โทรหาคุณลุงเลยนะครับแต่โทรไปหลายสายติดแต่ไม่มีคนรับไลน์ไปก็ไม่มีคนอ่าน ผมก็เลยไม่รู้จะทำไงก็เลยลองกดเข้าไปในหน้าโปรไฟล์ในไลน์ของลุงนะครับปรากฏว่า คุณลุงโพสต์รูปใส่เสื้อเหลืองนะครับแล้วก็มีธงเนี่ยคาดหัวปากถือนกหวีดแล้วก็มีแคปชั่นบอกว่า เกลียดที่สุดเจ้าหน้าที่ไม่เป็นกลาง เกลียดที่สุดพวกตำรวจเนี่ยรับใช้ทรราชอย่างนู้นอย่างนี้ทำไมถึงอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นแบบชื่นชมลุงทางนู้นนะครับหลังจากดูโปรไฟล์ในไลน์ของคุณลุงเสกผมก็อ๋อ